สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองนะครับในเรื่องของการวิเคราะห์นะทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ คือการถอยห่างของสหรัฐนะครับในสมัยนะของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับออกจากความช่วยเหลือทางการทหารแก่ยูเครนในสงครามยูเครนนั้นเนี่ยนะครับซึ่งช่างแตกต่างจากในสมัยของประธานาธิบดีโจไบเดนนะที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อยันรัสเซียนะครับในการบุกรุกรานอาณาเขตของยูเครนนะเพราะเราจะมองเห็นว่าช่วงนี้เนี่ย นะเป็นเรื่องราวซึ่งมันพลิกกลับ 180 องศา ในขณะที่ทางอังกฤษนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสและอีกหลายชาติในกลุ่มเนโต้นะครับและยุโรปเนี่ยยังให้การหนุนหลังประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนอยู่นะพอดีผมติดตามข่าว นะครับ แต่เนื่องจากว่าพี่ใหญ่จริงๆของเนโต้เนี่ยคือสหรัฐ นะประเทศโดดๆเลยนะ ที่เรียกว่าจ่ายหนักที่สุดในกลุ่มเนโต้นี่คือสหรัฐนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมสมาชิก ประมาณ 5% 3% นะตามที่โดนัลด์ทรัมป์อ้างถึงเนี่ย นะว่าในกลุ่มเนี่ยต้องให้เงินช่วยเหลือรวมถึงถ้าพูดถึงนะปริมาณแค่ประเทศโดดๆนะ ของสหรัฐเนี่ยเมื่อเทียบกับสมาชิกในเนโต้เนี่ยที่ให้เงินช่วยเหลือยูเครนเนี่ย ต้องถือว่าสหรัฐเนี่ยนะเป็นช่วยเหลือเยอะที่สุดเลยเป็นประเทศโดดๆนะไม่ได้หมายถึงว่ากลุ่มเนโต้หลายชาติอย่างอังกฤษฝรั่งเศส นะครับอะไรมารวมกันนะแค่โดดๆเนี่ยสหรัฐเนี่ยจ่ายหนักสุดในกลุ่มเนโต้ เพราะฉะนั้นเมื่อสหรัฐถอยห่างออกมาเนี่ยภาระหนักในเรื่องของการช่วยเหลือยูเครนเนี่ยก็จะตกไปในกลุ่มยุโรปนะที่นำโดยอังกฤษและฝรั่งเศสใช่ไหมคราวนี้ ภาระมันก็ตกมาที่2ชาตินี้สิซึ่งเรียกว่าเป็นพี่เบิ้มนะพี่ใหญ่ นะในกลุ่มเนโต้ นะครับ ซึ่งแน่นอนครับความแข็งแกร่ง นะความแข็งแรงของกลุ่มเนโต้นะครับเมื่อขาดสหรัฐไปเนี่ยย่อมไม่เหมือนเดิมนะมันย่อมอ่อนแอลงนะ เพราะฉะนั้นยิ่งเห็นการวิวาทะนะครับนะ ต่อหน้าสื่อมวลชนทั่วโลกเลยอะนะในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับแล้วก็รองประธานาธิบดี เจดีแวนส์นะครับของสหรัฐเนี่ย มันยิ่งเขย่านะความเชื่อมั่นของยูเครน นะที่เรียกว่า อยู่ในภาวะที่ไม่สู้ดีเท่าไหร่ เพราะในการโต้วาทะกันก็จะเห็นนะครับว่า ประธานาธิบดีทรัมป์นี่ก็พยายามย้ำแล้วย้ำอีกนะว่ายูเครนไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดี ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีนะอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ด้วยซ้ำไป ยูเครนไม่มีไพ่ในมือนะยูเครนไม่มีทางชนะรัสเซีย นะนี่คือสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ เรียกว่าตะโกนใส่เซเลนสกี้แล้วกันนะตามที่ออกข่าว ไปทั่วโลกนะครับถึงการวิวาทะนะระหว่าง เขาเรียกว่า2รุม1อ่ะนะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับรองประธานาธิบดีเจดีแวนของสหรัฐนะครับกับเซเลนสกี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เซเลนสกี้นะกลับมาคิดหรือเปล่ารวมถึงประชาชนชาวยูเครนนะ ที่ถลำตัวเข้าไปรบกับรัสเซียอย่างเต็มตัว ในสมัยของไบเดนเนี่ยนะครับ นะมันทำให้ต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะ คือมันเป็นไปได้ไหมที่ชาวยูเครนรวมถึงเซเลนสกี้จะคิดนะ ว่า งานนี้อาจจะไม่น่าเข้าไปรบกับรัสเซียเลยหรือว่าอาจจะทำตามเส้นแดงของรัสเซียแต่แรกหรือเปล่านะ พูดง่ายๆก็จะไม่รู้ว่าเป็นคำกล่าวที่ว่ายูเครนเนี่ยกว่าจะรู้ตัว นะก็สายไปเสียแล้วหรือไม่นะ ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าเมื่อสหรัฐนะครับถอยห่างออกมาเนี่ยอีก2ชาติที่เหลือคืออังกฤษและฝรั่งเศสในกลุ่มเนโต้เนี่ย จะแบกรับภาระนี้ในการหนุนช่วยยูเครนต่อไปนะเพื่อให้ได้สันติภาพที่ยั่งยืนและมีความเป็นธรรมได้สำเร็จหรือไม่นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ